สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องรอยยิ้มแห่งความสุขอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูแพนก็พามาชมต้นไม้มงคล ซึ่งมีชื่อว่าต้นเข็มนะคะ วันนี้ออกดอกสวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูพิธีกรตัวน้อยนะคะ โดยใครเอ่ย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องสมัยเองนะคะมาเป็นพิธีกรนะคะ
<laughs> พิธีกรหน้าดำนะคะ หน้าสวยค่ะ
แหมมีสองหน้าค่ะ
ความเป็นมงคลยังไงรู้ไหมคะ
ไม่รู้เลยค่ะ
แล้วเวลาที่น้องมายไปไหว้คุณครู1 ปีจะมี1 ครั้ง ได้นำดอกเข็มไปไหว้บ้างหรือเปล่า
ไปสิคะ
แล้วเวลาที่น้องมายนำไปน้องมายนำดอกแบบไหนไปคะ ดอกบานๆหรือว่าดอก ตูมๆคะ
คิดออกแล้วค่ะ ดอกตุ้มๆค่ะ อย่างตูม
เพื่อความเป็นอะไรคะลูก
เพื่อความเราจะได้ฉลาดใช่ไหมคะแม่
เราจะได้มีสติปัญญาเฉียบแหลม เหมือนกับ ดอกเข็มนี่ไงคะ
ขอบคุณกลิ่น
ดอกยังไงคะ ดอกแหลมๆไม่ใช่ดอกบานใช่ไหมคะ
ดอกแหลมแหลมแดงแดงค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าหนูตั้งใจเรียนเป็นเด็กดี เข็มก็จะช่วยให้เรามีสติปัญญาดีนะคะ แล้วก็
แม่
ทำให้เรา มีความ เฉียบแหลม คิดอะไรก็ คิดออกดีมีความรู้นะคะ
ก็จะเป็นเสียงธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะสวยมากเลย
น้องสมายเต้นฮูลาฮุก ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะ
ฮูลาฮู
ฮูลาฮุกลอย
ฮูลาฮู ล่องหนค่ะ
ล่องหนค่ะ
แล้วเราก็มาที่หัวแล้วค่ะ แล้วเราก็สะบัดไปทั้งตัวเลยนะคะ เงาโอ๊ยมีหัวค่ะ
<laughs> สำหรับวันนี้นะคะก็ พาท่านผู้ชมมาชมต้นไม้มงคลอีกหนึ่งต้นนะคะ ก็คือต้นเข็มนั่นเองนะคะ ช่วงนี้คือเขาจะเป็นไม้ที่ ทนแดดนะคะ แล้วก็ทนแล้งได้ดีค่ะ ก็คือเขาชอบแดดมากเลยนะคะท่านผู้ชมก็คือถ้า ถูกแดดเขาก็จะ
สีเขาก็เลยแดงนะคะ
สีแดงสวยนะคะ แต่ถ้าเราปลูกไว้ในบ้านนะคะ ก็จะเป็น ก็จะไม่แดงสดแบบนี้นะคะท่านผู้ชม อันนี้ให้ดูความสวยงามค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ นิยมปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ แล้วก็ ร่ำรวยด้วยนะคะ มีโชคลาภมี บารมีนะคะ ต้นเข็มนะคะ
พี่หนูแดง
<laughs> ยายแอลนะคะ
ยายแอลกับพี่หนูแดง เดี๋ยวน้องสมายจะพาไป ตัดไปปักชำนะคะ ปักชำได้ใช่ไหมคะแม่
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปตัด
เดี๋ยวครั้งต่อไปนะคะ เราจะมา แนะนำวิธีการปักชำต้นเข็มนะคะ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่ปักชำได้ง่ายๆมากเลย
Yes
โดยการปักชำทางน้ำนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะทำคลิปปักชำทางน้ำนะคะ สุดท้ายแล้วขอให้น้องมายปิดคลิปให้หน่อย ให้ท่านผู้ชมเลือกหน่อยค่ะว่าจะเลือกดอกเข็มแบบไหนดี
ท่านผู้ชมค่ะ น้องสมายจะมีให้เลือกนะคะ ท่านผู้ชมจะเอาดอกเข็มแบบไหนคะ หรือว่าจะแบบ บาน หรือว่าจะแบบตูม เอาไว้ ไหว้ครูนะคะ จะเลือกอันไหนนะ มาคอมเมนต์กันเยอะๆเลยนะคะ จะเลือกอันไหนนะ น้องสมายรอคอมเมนต์มาอยู่นะคะ
โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องสมายด้วยนะคะ อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ